นี้เลยนะเพราะว่ามันจะถือว่าเป็นทางตัด
ได้ค่ะ
มันแล้วมันแล้วแล้วตรงนั้นมันตัดซอยทะลุไหมฮะ
ค่ะ เออมีมีถนน
ทะลุทะลุ สุดใจไง
มาค่ะ
หน้าวัดสุดใจไงพี่
มี
อ๋อมีถนนเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่เข้ามา
ค่ะ
มันเลี้ยวนิด
ได้
อืม
แกทะลุออกไปถนนใหญ่
ไม่ได้ไม่ได้ไปทับที่ใคร
เปล่าเปล่า
ก็คือถ้าทำถนนก็เชื่อมกันได้เลย
ของเราเลย
ของเราเลย
ค่ะปลายทางนู้นของเราก็ถึง
อ๋อ
เนี่ยของพี่หมดเลยเขาเจอร่วมไว้
ร่วมไว้
อืม
ส่งตัวอย่างไปก็ก็ตามแบบนี้แหละก็ค่อยเขียนเรียงถ้าอันไหนไม่เข้าใจโทรหาป้าได้โทรไลน์นี่เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะออนไลน์
อ่ะตรงนี้เธอถ่ายวิดีโอหน่อยก็คือ
ใช่
จุดเนี่ย สุดซอย
เดี๋ยวไฟอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวป้าถ่ายไฟไปแล้ว
สุดซอย
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเขียนให้หน่อยเขียนให้แค่ว่าไฟไม่ติดแต่ถ่ายไปแค่ดวงเดียวไงไม่รู้มีกี่ดวง
สุดซอยประชาร่วมใจสิบสาม
ก็อยากจะขอเพิ่มพอเปิดเนี่ยมืด
ที่จะไปทะลุ
พอมืดแล้วมืดเลย
ซอยวัดสุดใจสิบสี่
อ๋อหนูออกแล้ว ใบเนี้ยเขียนแค่หนูแจ้งใบนี้เดี๋ยวหนูเขียนใบนี้ให้ก็ได้ว่าไฟไม่ติดแต่ว่าไอ้ตรงนี้เขาจะขอไฟเพิ่มต้องนับเสาไฟว่ามีกี่ต้นค่ะ
จุดจุดไฟตรงนี้นะ
ค่ะ
บอกว่ามีเสาไฟแล้วกี่ต้นก็นับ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 ไปแล้วก็
ค่ะ
แต่ไม่มีไฟ
จะแต่ตรงเนี้ยมีกี่ต้นแต่ว่าไม่มีไฟก็คือคุณคำสงอยากขอไปเพื่อจะให้คนสัญจรไปมาได้สะดวกมากขึ้นเลยก็เขียนไปในนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอามาเดี๋ยวป้าจะไปเพราะอันเนี้ยมันเดี๋ยวเราไปให้วัดทีนึงเดี๋ยว ปลาใช่
อย่างนี้ เราจะมาวันไหนอีกอ่ะ
ต้องที่เขาเขียนเสร็จก่อนไง